อ้ายผมครับ ไอ้ก้อง เพิ่นอกหักครับ หงอยคือหมาเหงานี่ ฮักกับผู้สาวผู้หนึ่ง ชื่อเอื้อยบีนี่แหละครับ แต่กี้ฮักกันหลายครับ จนสิดมดากกันพุ่นล่ะครับ มีสัญญงสัญญาสิบ่ถิ่มกัน
สัญญากับอ้ายได้บ่ ว่าอิหยังสิเกิดขึ้นก็ซ่าง จั่งใดเฮาสิบ่ถิ่มกัน
จ้ะ น้องสัญญา เราสิบ่ถิ่มกัน
บักใดเนาะบัดนี้ หลังไว้ไว้เดี๋ยวบักเคบ่น่ะ บักเคบักเค มึงระวังไว้เลยมึงอย่าเมื่อบ้านมึงเจอกูแท้
แต่ก็ถืกเข้าถิ่มคือเก่าครับ ออกมาแล้วก็รีโตนครับ เรื่องมันเป็นมาจั่งใดนะ เดี๋ยวผมสิเล่าสู่ฟังครับพี่น้อง
ฮักกันมาแต่โดนแล้วบ่มีวี่แววเปลี่ยนแปลงไป ตั้งแต่ทางมีแต่ขี้ไหง่แล้วจังได๋คือมาเป็นลายต่างสิบสิห่างหรือซาวสิห่างสิจับมือกันอย่างว่าซันว่าหัวใจสวอยน้องบ่หัวซาบัดสิว่าเฮาไปกันบ่ได้ ไสว่าสิบ่ถิ่มกันไสว่าสิมีกันและกัน ไสว่าสิฮักแพงกันไสว่าสิมีกันตลอดไป ไสว่าสิบ่ถิ่มกันไสว่าสิมีกันเรื่อยไป ไสว่าสิบ่แบ่งใจไสว่าสิมีแค่ เฮา น้ำตาพังลงยาวยาวย้อนผู้สาวเปลี่ยนใจให้จนเซบ่คิดบ่ฝันว่าฮักสิห่างสิเพสะเลเตดอกนี้ไร้กลิ่นหอมเฮ็ดจังใดหัวใจบ่พร้อมหรือต้องยอมรับความเป็นจริงอีหลี ให้สาเด้อให้ตายมื้อนี้ให้คนที่ลืมสัญญา
บี
ไอ้ก้อง บีขอคืนสัญญาที่เคยให้กับไอ้ก้องไว้ บีขอโทษ
ไสว่าสิบ่ถิ่มกัน
ไสว่าสิบ่ถิ่มกัน ไสว่าสิมีกันและกัน ไสว่าสิฮักแพงกัน ไสว่าสิมีกันตลอดไป ไสว่าสิบ่ถิ่มกัน ไสว่าสิมีกันเรื่อยไป ไสว่าสิบ่แบ่งใจ ไสว่าสิมี แค่ เฮา
จั่งซี้ล่ะอ้าย ความฮักอะ ความฮักมันก็คือขี้อะ ขี้ลอยน้ำ ถ้าปลาบ่ตอด ขี้มันก็บ่แตก เชื่อผม บอกแล้วให้ถามผมก่อน ผมเจ็บมาเยอะ
ทวงสัญญา ของท่าจนจอย
สวัสดีพี่น้องที่ติดตามกันนะครับ
ไปมิดจอยบ่หวนคืนมา
มื้อนี้ผมสิมาร้องเพลงเพลงหนึ่งครับ เป็นเพลงที่ผมเขียนขึ้นกับผู้หญิงคนหนึ่งซึ่งเราสองคน สัญญากันว่า สิบ่ถิ่มกัน
ไสว่าสิบ่ถิ่มกัน ไสว่าสิมีกันและกัน ไสว่าสิฮักแพงกัน ไสว่าสิมีกันตลอดไป ไสว่าสิบ่ถิ่มกัน ไสว่าสิมีกันเรื่อยไป ไสว่าสิบ่แบ่งใจ ไสว่าสิมีแค่ เฮา ไสว่าสิบ่ถิ่มกัน ไสว่าสิบ่ถิ่มกัน
เป็นไดครับพ่อแม่พี่น้อง อ้ายก้องอ้ายผมเอง เดี๋ยวนี้มีความสุขแล้ว สบาย บอกไว้เลยครับ ไอติมมีหลายสี ผักชีมีหลายใบ คนเล่ามีหลายใจ จะฮักใครอ่ะ เบิ่งกันเอาเองครับ
บักนี่ ตกลงเพิ่งเป็นพระเอกบ่เนี่ย
เพิ่งฮู้บักก้อง ห้วยไร่
ไสว่าสิบ่ถิ่มกัน ไสว่าสิมีกันและกัน ไสว่าสิฮักแพงกัน
อย่าไปเศร้า
ไสว่าสิมีกันตลอดไป
หน้าคือหมาเหงา ยังสิเศร้าอยู่
ไสว่าสิบ่ถิ่มกัน
บ่เพิ่มแล้วแตกอะ
ไสว่าสิมีกันหรือไป ไสว่าสิบ่แบ่งใจ ไสว่าสิมีแค่
โอ้ควันหลายโพดบ่
แม่น
เฮา
เอาเอ้ยเต็มแขนกูดิ